สวัสดีครับ อยู่กับ ช่อง First Game Channel เกม Pokemon Gaia อี พี ที่หกนะครับ อ่ากำลังเดินทางก่อนนะครับ โอเค อืม เข้าไปเลย เฮ้ย เหี้ยเจอเทรนเนอร์ลุงว่ะ Earthquake Earthquake อืม Earthquake เอา เออ Earth Combat อืม Flame Power Flame Power เออ ชึบ Earthquake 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 อ่า อ่า เปลี่ยนเป็น อี วี สายฟ้านะครับ Thunder ครับ ขุมพลังจิตนะครับ Shadow Ball เอ่อ Shadow Ball เนาะ Shadow Ball นะครับ อ่า โอเค อุ้ย ตายนะครับ เปลี่ยนเป็น อี วี สายฟ้า เออ ตาย Flame Power Flame Power เฮ้ย โดนอะไรก็ไม่รู้ที่ เติมยาครับ เติมยาครับ เติมยา ฮิวยานะครับฮิวยาก่อนนะ เออ อ่าใช้ Hyper Potion นะครับ โอเค เติมยาเรียบร้อย เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัว เฮ้ย อะไรอ่ะอื้อหือเติม power เติม power ตาย เติม power เฮ้ย เมกาว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเมกาอืมมาดิ เติม power ตาย อุ้ยเชียติดพาราไลซ์นะครับ ชนะนะครับโอ้โห น่าจะเป็นหัวหน้าเนี่ยแก๊งแน่ๆเลยผู้หญิงคนนี้ อืม ได้ตังค์สองพันสามร้อยสี่ดอลลาร์นะครับ อืม ออกจากเมืองนี้เลยครับ ออกจาก ลงล่างครับลงล่าง เอ่อลงล่างอีกครับ อ๋อครับ เฮ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เสียงอะไรอะครับ เฮ้ย เฮ้ย โปเกมอนตัวนั้นมัน ในตำนาน ไอ้ยี่เจ็ด เฮ้ย อ้าว หิวเลือดให้ด้วย นะครับ ไปเติมยาก่อนนะครับ อุ้ย เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนนะครับ ขอแวะซื้อนี่ก่อนนะ เฮ้ย มีอันต้าบอลว่ะ นะครับ ซื้อเลย อุ้ย แก๊งอักความเอ้ย แก๊งอะไรก็ไม่รู้ ตาย อืม Quick Attack นะครับ Flamethrower อืม อัพเป็นเลเวลเจ็ดสิบเอ็ด เลเวลสี่สิบเจ็ดนะครับ อืม ชนะนะครับ มาอีกตัวหนึ่งเหรอ เข้ามาเลย battle ได้ อืม โค้ด comeback ตาย อืมส่งตัวลงมานะครับ ไม่เปลี่ยนตัวนะ นกหรอ อุ้ยหัวหน้ามันนะครับ ส่งตัว เจ๋งมาเลยว่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกอืม อุ้ยยิงไม่เข้าว่ะ เออ โคคัมแบ็กนะครับ ตาย อืมลดไปครึ่งหลอดนะครับ อ้าวมันใช้ท่ามึนงงนะครับโอ้ โค้คัมแบ็กนะ ตายนะครับ โอ้โห อ่ะเต็ม power เหลือตัวเดียวนะครับ ซุปเปอร์พัน โอ้โห อ่ะเปลี่ยนตัวนะครับ โอ้ แอปเปิล ตายนะครับ ชนะ อ่า เข้าไปครับ โอ้เฮ้ย อะไรอะ โอ้ท่าเซิร์ฟนะครับ เอส เอ็ม สาม ก็คือท่าเซิร์ฟนะ โอ้ ได้มาแล้วนะครับ โอ้ อ๋อผู้หญิงคนนี้ก็จะให้ โปเกมอน มานะครับ ว่าแล้ว โอเค คุจิยางเงะนะครับคุจิยางเงะก็คือผมได้มาแล้วนะครับธาตุพืชนะ เออ ของเขตคันโตนะครับโปเกมอนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ธาตุพืชแล้วก็พิษนะครับอืมเราได้โปเกมอนตัวนี้มาแล้วนะครับ มันสามารถแปลร่างเมกาได้นะครับอืม เปลี่ยนตัวเลยนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอไว้เจอกันพาร์ทหน้านะครับ สวัสดี